จางจาง จางมานี่แป๊บนึง มาเอาหัวไปนี่หน่อย เออกดเลย ยาสิกาเกี่ยวกับ
มันจะได้ไปรับบัตรรับอันบัตรคนพิการแล้วไอ้ ใช่หลานเนี่ย กูเมียน้ำหน้าเอกเบียร์มึงจะไปหับน้องมึง
เออ โอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีช่องใหญ่ค่ะ
ช่องอะไรใหญ่
คนใหญ่คนใหญ่
เจ้าของช่อง
ไม่หมายถึงแบบช่องที่มีคนติดตามเยอะไงช่องใหญ่
หมายถึงว่าคนมันใหญ่
สู่สายใย
อีหยังอีกเอาคือได้เอาเงินมายัดให้ข่อย
สายใยไหมพรมอุดมพร
ตลอดเลยค่าทางด่วนบ่
เพราะเมื่อก่อนเขานั้นมาคู่กัน สุสายใยร้องเพลงกอดสัน
กอดเขาแน่น
ฮะ
โอ๊ยจักว่าอีหยังดอก
กอดสุสายใยร้องเพลงกอดน้องแน่นๆเดี๋ยว
เออ มันคือบ่ลงห้องกัน
อีกคนหนึ่งนี่ยัง ส่วนไหมพรม
อุดมพรอุดมชัย
คือประคองกันวะ
เออนั่นแหละ
เอาไหมสัน สุสายใยไหมพรม
ปาดมาเขียวใส่กันแถบบัดนี้
เคี้ยวลืม
หมายถึงคนกับสุดนะเขียวใส่กัน
เอาละมั้งลุง
โอ้ย
คุณต้องเต้นบ่เป็นไง
วันนี้ดีขึ้นไม่มีข้อผิดพลาดเลยใช่ไหม วันนี้ว่าผิดพลาดเพราะลองสบายสบายเลย
มาก
เอาละเตรียมยิ้ม
มันต้องอย่างนี้สิ
แน่ลองแบบ แรงกดดันเลย
หนึ่งสองสาม
บอลอนะ
หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามก่อนแม่หน่อยก่อนแม่
แล้วไปหาแม่จอยเด้อ
ยืนปกติ โอเค โอเคหนึ่งสองสาม
เอาของขึ้นรถเลยเด้อเดินทาง
โอเคเรียบร้อย
ส่งให้แม่ด้วยเด้อ
อยากนอนแข้งให้พี่น้องชีวิตสู่ชีวิตครับ
แม่หนูไม่ได้ไปส่งนะพาลูกไปส่ง พาลูกไปส่ง
ส่งให้จอยก่อนไป
แม่งกับหมานคือกัน
ไปเราไปเก็บของเก็บหยัง
พี่ละหมานบ่
อ่า
เป็นจั่งใดพี่
คือเก่าตามปกติธรรมดา
ตามปกติเออ
เป็นบ่เรื่องแปลกเป็นเรื่องปกติ
มื้อนี้ก็ได้ 204อยู่
อ๋ออันหน้าเวทีได้300อยู่
เออไคอยู่พี่ เราก็สู้กันไปเท่านั้นล่ะ
300
ชีวิตเรามันเลือดนักสู้ ค่าก๋วยเตี๋ยวก็ไปแล้วถ้วยละ70แล้วเราไปกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว70
<laughs> สู้เดินทางไปต่อ เจ๊ต่อกับสาวลำดวน
พี่จอยไปไหนอะ
ชวนไป อั่น กินอั่นตี๋น้อยสิได้พากันไป
ฮะ
จุตี๋น้อยต่ออยู่
จ๋า อ๋อสวัสดีครับ อ๋อ ส่งขาดอีหลีบ่
จริง ขาดจริง
จกจนทงส่งขาดบ่ เฮ้ย เป็นได้แหละ มานบ่
ได้อยู่ค่ะ
น้องแหล่บ้านนะ สวยเด่น อยากนอนแฮงนี่ นี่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 ข้างหลังนี่ แม่นแม่นย่างไปเลย ฝรั่งเร็วๆฝรั่ง โอ้ยสะอ่อนเนาะ
ก็ได้เว้าเนาะกำลังเก็บติ๊บอยู่
เออหันได้เว้านั่น
กันได้เว้า
เว้าใส่อันบ่นี่
ว้า บอกกันเอาเองเด้อ
คือสะอ่อนแท้ได้เก็บติบเก็บหยังนั่น
กำลังเก็บติ๊บอยู่บ่ได้
โพดโพเนาะ
อ้าง
เอามาแบ่งรู้จัก20 บาท ไปเก็บนั่นน่ะพี่บ่ได้เก็บเลย ที่เรา
ไปบอกพี่เป๋าลงมาก่อนแล้ว
ใช่ใช่ไพ่บอกพี่เป๋าลงมาก่อน
ค้อน เอาก็ไม่ไปเอิ้นไปเนาะ
นุกก็ยืนอยู่เขา
ให้มันเก็บได้คือยังเก็บเห็ดเก็บปลาแม่นซะพี่ก็สิย่างเก็บเอาอยู่แล้วเนาะ
เอาพี่เป๋าก็ย่างไปเอาเงินมานี่คือการปล้นสิเขาจะก็ให้เงิน
คันเพิ่นว่า นี่คือการปล้นสิเอามาเจ้าสิให้ข้อยดีๆบ่หรือสิให้จ้อยน้ำตาวาจั่งซี้บ่ โอ้ย
แล้วข้าเจ้าก็สิโทษแจ้งตำรวจไอ้เปาก็สิใส่เขาคุกแบบไปกินเขาฟรี
มีอยู่ติข้าวฟรีบ่มี
มีอยู่ในคุกนั่นน่ะ
เคยไปอยู่ติ
บ่
จั่งซั้นล่ะคือว่ามีข้าวฟรีเอา
จัก
เคยเข้าอยู่ในคุกน่ะมีแมงสาบ ไปเมียนสุดไป แม่พวงจะเมียนสุดไปพัทยาต่อเอาคือบ่
มันจะไปทะเล
ผู้ใดทำไมไม่เมียนโบหน่อยเสียดายเนี่ยเอาไปติด
รบกวนถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ได้ครับใช่ล่ะกล้องอยู่ไส
เอากล้องแม่สวมก็ได้เอากล้องเลมอน
งอมันบ่
เอากล้องลาก็ได้ลูก กล้องแม่มัน
ไฟอยู่ทางไหนล่ะโอ้
ของแม่
มาสามีไฟแล้วเนาะ เอามาขายแล้วเหรอ
เรียบเสียมาให้
โอ้ยอยู่เทิงรถจะเป็นหกตะตุ๊กตาทันที
ไอ้เปารู้ได้จังไหน
รู้แหละว่าเธอชอบตุ๊กตาไง
ไม่ได้ชอบนะแต่มันม่วน
ใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปกับขนมนี่แม่ก่อนสตรอเบอรี่กินหมดแล้ว
มีอย่างแล้วกิน
นี่ให้แม่ก่อน อันนี้ลูก
FC เอาสตรอเบอรี่มาให้ด้วย
สตรอเบอรี่ก็หมดเหลือแต่ขนมมาลูกเอา
แต่หนูกินไม่เป็น
สลามามากล่องใส่หลายวัน
ไม่พวงสวบหมดเลยอ่ะ
ฮะ
โอ้อยากพาย
อะไรว่าอะไรนะ
แม่พวงสวบหมดเลยมันเป็นปะ
ไม่พวง แม่มีด้วยกินหมดเลย
เฮ้ย นะครับมา หนึ่งสองสาม อุ้ยสวยมากเลยเอากี่รูปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับสวยมาก ลองเปิดเบิ้งมันลองเปิดเบิ้ง ใส่เคสว่าคือบางเถอะ
ตะเกียบนี่ละเกียบบางแห้ง
โอเค ได้ไหมสวยไหม โอเค
ผู้เมียนห่างได้แต่ว่า
มันแสงมันพอดี
ไว้เขาเจ้ากับเปล่าเพราะเขาเจ้าน้องลูก
บ่หมายถึงเมียนไว้
มันบางโพด มองพี่บักหนาหนึ่ง
มันบางขอบคุณครับแม่
โอเคโอเคครับ คลิปนี้ไว้สนิทพอกันยุทธะเลครับผม
ไอ้เปากระสิไปบ่
เอาบ่ไปสิไปไสสันพี่
มือแรงบ่ ไปตอนนี้บ่
ไปเดี๋ยวนี้แล้ว
อ้าวงั้นเจอกันค่ะเจอกันอยู่ทะเล
เออบ่นอนแต่แม่เอ้ย
ไม่นอนเต็มอิ่มแล้ว
เจ้าอิ่มแล้ว
พักบอกแม่นี่แล้ว
เอ๊ะ
น้ำเต็มแล้วที่ไปเลย
มาเร็วแล้วแต่
ไปพัทยาติเมียงอย่าของที่พัทยา
เมียงแม่
เมียงเจ้าของ
กลับบ้านเหรอ
เมียงแม่แล้ว แม่บอกว่าเมียงแม่
ไปไหนก็ ไปพัทยากับสิกลมกลืนตัวบัดนี้หน้าฝรั่ง
แมน
แต่ว่าลบหน้าเด้ออย่าไปยืนใต้ต้นบักขามเด้อ
เธอเกิด นาง นางเกิดอยู่พัทยาแต่
คุ้มตาจะแหล่ๆตัว
ต้องลบหน้าดิอย่าไปยืนอยู่ใต้ต้นบักขามเด้อ
โอ้ยไม่ได้นะไม่อย่า
คุ้มตาแหล่ๆ
เออ
ไม่ใช่ต้นมะขาม
ต้นมะพร้าว
มันจะคุ้มตาแหล่ๆไปแล้วไปยืนอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้ย ที่หยดแต่สันมันคือที่หยดแท้
ขี้หยอด
อันนี้ขี้หยอดนะฮะไม่ใช่ที่หยด
เอาอย่าเฝ้าแม่
อะไรแล้ว
เอาคนตาไปใส่ไปนี่
อะไรพี่เปาจบจบ
วันนี้คนตาไปใส่ไปนี่คนตา
ไว้ในมือค่ะ
โอเคเปลี่ยนชุดแล้วก็จะไปละเก็บของกันว้าย
เป็นตาย่านเท่
ศูนย์
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ <laughs>